ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นรถสามล้อ ฝันเห็นรถตุ๊กตุ๊ก ฝันเห็นรถสามล้อ แปลว่าอะไร อาจารย์เอกก็จะใช้ไพ่ทาโร่วงกลม เปิดทำนายดวงให้นะจ๊ะ มาเริ่มกันเลย อืม ฝันเห็นรถสามล้อ <sighs> มันก็เหมือนกับว่า คุณน่ะมีพ่อปู่อะพญานาคอะดูแล คุณน่ะไม่ควรไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมากๆนะ จะเดือดร้อน ช่วงเนี้ยให้อยู่นิ่งๆเฉยๆ ช่วงเนี้ยให้เก็บตัวอยู่กับบ้าน ตั้งใจทำงานจะดีกว่า คุณเห็นไหมว่ามีราศีธนูอ่ะ ทั้งเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยครึ่งคนครึ่งม้าเนี่ย ราศีธนูมีทั้งผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิง แล้วก็มีงูใหญ่ แล้วก็มีคนบำเพ็ญตบะ มีฤาษี มีคนกำลังร้อยเนี่ย กำลังทำงานอยู่ กำลังร้อยกลองอยู่ มันหมายความว่าช่วงเนี้ยคุณอะ อยู่เฉยๆ ตั้งใจทำงาน อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ในบรรดา สิบสอง ราศีเนี่ยนะ เอ๋จะบอกให้นะว่า ราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน มากที่สุด <laughs> อาจารย์ อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศฟันธงเขาก็คงไม่เคย ตั้งหัวข้อนี้มั้ง มีแต่ว่าราศีไหนที่หน้าเด็กที่สุด ราศีไหนที่ยิ่งแก่ยิ่งรวย ราศีไหนที่ อ่า อะไรของเขาไม่รู้อ่ะ หมาย หมายความว่าช่วงเนี้ยคุณน่ะไม่ควรเสือกเรื่องชาวบ้าน จะเดือดร้อน คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา เป็นพ่อปู่ฤาษีกับพญานาค ให้คุณตั้งใจทำงานดีกว่า ให้คุณอยู่เฉยๆดีกว่า อันนี้คืออย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นน่ะ มันอาจจะเดือดร้อนนะคะ เลขนำโชค เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า รับทำนายดวงแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ